โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็ขณะนี้ตอนนี้ช่องมีทำ openchat เนาะ เพิ่งเปิดห้องใหม่ๆเลย แล้วก็มีทำ Facebook เป็นเพจด้วยนะ ก็เข้ามาติดตามกันได้เลยนะครับ openchat กับ Facebook ลิงก์อยู่ใน description นะ ก็สามารถเข้าไปกดจอยกดติดตามกันได้เลยนะ เข้ามาคุยในห้อง openchat กันเยอะๆนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็มาคุยกันได้เลยนะ ผมจะอยู่ตอบค่อนข้างจะตลอดเวลาเนาะ แล้วก็โอเค ก็เชิญติดตามคอนเทนต์ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันในห้อง Open Chat นะสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็ตามคำเรียกร้องนะฮะ มีคนถามเข้ามาว่า เออ ตัวสี่ดาวเนี่ย มีตัวไหนน่าทำบ้างเนาะ ก็ถ้าพูดถึงตัวสี่ดาวตอน patch นี้นะ เราก็จะมองไปที่เรื่อง Guild War ก่อน เพราะอะไร เพราะว่าตัวที่ใช้ทำกันบ้าน Guild War อะไรที่เกี่ยวกับ Guild War ไม่ว่าจะเป็นการกันบ้านหรือตีบ้าน Guild War เนาะ พวก เอานี่ไม่ใช่ บ้านนี้ เออ บ้านไหนดีวะ เออ บ้านนี้แหละ ไม่เป็นไรหรอก เออ คือตัวพวกตัวที่ใช้ในการกันบ้านส่วนใหญ่แล้วเกือบทุกตัวเป็นตัวที่ใช้ในคอนเทนต์ปกติด้วย ไม่ว่าจะเป็นฮาปูไฟเนาะที่เราใช้ในกาลากอส เออ หรือว่าพระไฟแทบแทบจะทุกคอนเทนต์สำหรับคนที่แบบไม่ได้มีห้าดาวตึงๆอะนะสี่ดาวพระไฟเนี่ยจะเป็นตัวที่ตึงแบบเรียกว่าพระไฟนี่คือสี่ดาวหรือห้าดาววะโหดมากเลยอะไรเงี้ยเออหรือว่าจะเป็นเอ่อการูด้าแสงเนาะไม่มีใครเถียงได้เลยว่าการูด้าแสงมันไม่ดี แม่งคือตัวโคตรโหด หรือว่ากวินลมที่ใช้ในกาลากอสบ่อยมากๆนะลิสแสง damage เอ โอ อี ที่ช่วยให้หลายๆคอนเทนต์เราทุกมีหลายๆคอนเทนต์ในเกมที่ผ่านมาในอีเวนต์นะนะ เราต้องใช้ลิสแสงในการผ่าน เออ รวมถึงเอ่อไอ้ดันไคลอสแบบใหม่ปะไอ้ไคลอสแบบใหม่อันเนี้ยที่เป็นตัวพินมืดปะถ้าจะไม่ผิดด่านที่เป็นบังคับใช้สี่ดาวอย่างเดียวอ่ะ ก็ค่อนข้างแบบจะต้องใช้ลิสแสงเพื่อที่ผ่าน เออ เพราะมันเป็นตัวที่แบบทำได้ดีทั้งใน พี วี พี ซึ่งผมก็เคย review น้องไปแล้วตอนเกมเปิดแรกๆเลยเนาะ ช่วงนั้นมันยังแบบ มันยังไม่ค่อยมีตัวห้าดาวใช้ ตัวสี่ดาวมันได้ใช้เยอะในช่วงเกมเปิดแรกๆ เออลิสแสงก็เป็นหนึ่งตัวที่ดีเนาะ เออ ทีนี้มา เดี๋ยวเรามาไล่กันไปเลยทีละธาตุเนาะ จากไฟน้ำลมแสงมืด ผมจะเน้นเป็นตัวกันบ้าน Guild War เนาะ แล้วก็อาจจะเสริมสำหรับตัวบางตัวที่ใช้ในคอนเทนต์อื่นๆได้บ้างนะ มา เรามาดูกัน คือตัวที่ผมไม่ได้พูดถึงไม่ได้หมายความว่ามันจะใช้งานไม่ได้นะ แต่มันอาจจะไม่คุ้มที่จะทำเท่าตัวที่ผมได้พูดในคลิปนะจ๊ะ เออ อันเนี้ยหมาป่าหมาป่าหมาป่า werewolf ไฟผมไม่เคยใช้เนาะ แต่ผมแค่มานั่งอ่านดูว่าเอ๊ะมันพอใช้ได้ไหมแต่ก็น่ายังยังยังใช้ไม่ได้ เออ ก็ยังก็ยังใช้ไม่ได้อยู่ดี อืม ไป แถวแรกนี่แทบไม่มีตัวไหนใช้ได้เลยเนาะ แมมมอสไฟ provoke สาม mana อ๋อ increase provoke แล้วก็ def อ๋อแต่เป็น def down ไม่ใช่ def up อ่ะฮะ ตัวอื่นดีกว่าอยู่ดี อ่ะ ตัวนี้ครับ กิ้งก่าไฟครับ คู่บ้านคู่เมืองของหลายๆ ไอ ดี ในเกมนี้เนาะ หลายๆคนปั้นแล้วแหละ แต่สำหรับคนที่เพิ่งมาเล่นทีหลังอะไรเงี้ยเรายังไม่ทราบเนาะ กิ้งก่าไฟเป็นหนึ่งตัวที่ ควรคุ้มค่าในการทำ ใช้ในดัน farm rune ได้หลายดัน ใช้ในดันส่งกองกำลังได้หลายดันมากๆ เป็นตัวที่มีประโยชน์หลากหลายใน dungeon ข้อดีของน้องคือ skill ปีกแดงเนาะ ก็คือ skill นี้ Block Beneficial Effect ล็อกทำให้ติดปีกแดงแล้วก็คือใส่ buff ไม่ได้เนาะ จะเห็นว่าเป็นตัวสี่ดาวในหนึ่งในไม่กี่ตัวในเกมป่ะที่ทำได้เนี่ย จะมีนี่นะ เกาะเกาะลอยมืดนี่ผมก็ทำไว้เหมือนกัน แล้วก็กิ้งก่าไฟแล้วกิ้งก่าแสงนะที่เหลือเป็นห้าดาวหมดแล้วนะ อืม ที่เหลือเป็นห้าดาวหมดแล้วนะ skill ปีกแดง เออ เพราะมันในเกมก็น้อยเหมือนกันนะเนี่ยนึกว่าเยอะกว่านี้ เออ เพราะฉะนั้น มันใช้ในคอนเทนต์ พี วี อี ได้ดีในหลาย ๆ คอนเทนต์ ถามว่าดีในระดับ ห้า ดาวไหม ผมก็มองว่ามันไม่ได้ดีในระดับที่แบบเทียบกับ ห้า ดาวได้นะ แบบนกแก้วไฟ ฮานาลิน ธนูน้ำ เอ้ย พูดผิด ธนูลมกับธนูไฟ พวกเนี้ยล้วนแล้วแต่ดูดีกว่า ดูดีกว่ากิ้งก่าไฟทั้งนั้น แต่มันคือตัว ห้า ดาวไง ผมเข้าใจว่าหลาย ๆ คนไม่ได้มี ยิ่งแสงมืดอาจจะอาจจะไม่ต้อง mention เลยเนาะ ห้า ดาวแสงมืดนี่ก็คือไม่ได้ไม่ได้ว่าจะมีกันง่ายๆ เออ เพราะฉะนั้นคนที่ยังมองหาตัวปีกแดงดีๆอยู่ แล้วใน ไอ ดี ยังไม่มีให้ใช้หรือยังมีให้ใช้ไม่เพียงพอ กิ้งก่าไฟก็เป็นทางเลือกที่เหมาะสมที่จะทำเนาะ ใช้ใน guild war เราใช้ในการตีบ้าน เราจะไม่ใช้กิ้งก่าไฟในการกันบ้านนะครับ มันไม่ได้เก่งในการกันบ้าน เราใช้ในการตีบ้านเนาะ คือพวกสี่ดาวส่วนมากถ้าไม่ใช่ตัว heal สาย tank อะไรพวกนี้มันก็จะโดนออเบียยิงตายหมด โดนธนูยิงตายหมด เพราะฉะนั้นไอ้พวกเนี้ยเราจะไปอยู่ในประเภทที่ใช้ในการบุกบ้านครับ อ่าขอดู Inferno ไฟนิดนึง ถ้าถ้าจะไม่ผิดทำอะไรไม่ได้นะ แบบใน patch นี้ยังทำอะไรไม่ได้ อืม ใช่ แล้วก็ Werewolf อ่ะ Werewolf ก็น่าจะยังทำอะไรไม่ได้ใน patch นี้นะ จะเกี่ยวกับ Recover อืม ธาตุไฟมาอีกทีนึงก็จะเป็นฮาปูไฟเลยเนาะ ตัวที่โคตรดีอีกตัวหนึ่ง ข้อดีคือมีห้ามฮิว มีห้ามฮิวโดยที่ตัวเองฮิวได้ แล้วเป็น buff ดาบ เออ ดีใน จังหวะตีบ้านใน Guild War ตีบ้านใน Guild War ทำได้ดี กันบ้านได้บ้างในทีมบางทีมที่เหมาะสม ไม่ใช่ทุกทีมจะใช้ฮาปูไฟได้ในการทีมในการจะจัดทีมกันบ้านนะ แต่น้องต้องถูกค่อนข้างบังคับใช้อยู่ในกาลากอส เพราะต้องใช้ตัวโล่ธาตุไฟหนึ่งตัว หรือคอนเทนต์ต่างๆที่ต้องการตัวโล่ธาตุไฟ ถ้าไม่ใช่ห้าดาวน้องก็คือทางเลือกที่ดี เออ ถ้าเป็นเอาจริงๆว่าถ้าตัวโล่ธาตุไฟห้าดาวเองเลยนะ ตัวที่ดีก็มีแค่แพนด้าไฟป่ะ อาร์คไฟก็พอได้ เออ แต่ส่วนมากมันจะมันจะแบบเป็นขวานอะไรงี้ไหมธาตุไฟห้าดาวดีๆเนี่ย แบบโล่มันไม่ค่อยมีให้ใช้ไง กลายเป็นว่าตัวฮาปูนี่มันดูค่อนข้างแบบดีมากๆในในโล่ธาตุไฟ เราใช้กันบ้านได้ อ่า ลาล่า ลาล่าไม่ได้ใช้กิวกับ Guild War ครับ ใช้ตี ใช้ตีในปราสาท หลายๆหลายๆคนน่าจะเห็นคลิปแล้วล่ะ เป็นของท่านอื่นทำไว้เนาะ เป็นอันนี้ครับ โหมดใหม่อันนี้ โหมดนี้เราจะใช้ลาล่าไฟในการบุกนะ ซึ่งทำ damage ได้ค่อนข้างแบบ โอ พี มาก เออ ข้อดีของน้องมันอยู่ที่ skill สอง เออ เนี่ยใช้ คือข้อดีมันต้องบอกว่าไงดีวะ เอ๊ะ หรือ skill หนึ่งวะ เออ skill สองถูกละ คือข้อดีมันคือ damage เอ โอ อี ที่กว้าง แค่เนี้ย <laughs> เออ ข้อดีคือ skill ที่กว้าง แค่นั้นเลย คือไม่ได้มันกว้างแบบเกือบทั้งจอ แต่ว่าถามว่าแรงไหม มันไม่ได้แรงขนาดแต่ว่ามันกว้าง แค่นั้นเลยอะ เออ ก็เลยใช้ในส่งในตีบอสกิลแบบเดี่ยวโซโล่อะได้ดีเนาะ อ่ะ พระไฟเลย พระไฟก็เป็นตัวที่ have to must have must have เลยนะ ตัวเนี้ย อมตะ ใช้มานาห้า อมตะหกวิ ลบ debuff ทุกอย่างทิ้ง เออ คือตัวลบ debuff ทุกอย่างทิ้งมันเป็นอะไรที่แบบโคตรดี แล้วแบบลบ debuff แล้วอมตะ โอ้โห ไปคู่กับทีมการูด้าแสงก็คือแบบโหดมาก เพราะว่าตัวการูด้ามันจะเร่งให้ skill เร็วขึ้น เออ น้องก็แทบจะอมตะรัวๆ แล้วก็มี heal ด้วยอีก คือถ้าถ้าเกิดเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อมตะอีกนะ เออ ประเด็นคือถึงเลือดไม่ต่ำอ่ะ แต่ถ้ามีอมตะอยู่แล้วเลือดมันน้อยอ่ะ มันก็ฮิวอ่ะ ที่มันก็แรงอ่ะ คือมันก็ไม่ตายสักทีอ่ะ เออ เนี่ยธาตุไฟก็จะมีประมาณนี้เนาะ หลักๆเลยที่ผมเชียร์เลยนะ พระไฟ ผีน้อยไฟ ฮาปูไฟ อ่ะ สามตัวหลักเลย กิ้งก่าไฟก็แล้วแต่คนแล้วกันนะ ถ้าจะใช้ตีบ้านก็ใช้ได้ครับ มาดูธาตุน้ำกันต่อเลยนะ ธาตุน้ำนะเข้ามาที่ตัวนี้เลย ตัวนี้ใช้กันบ้านได้ดี แล้วก็ใช้บุกใช้บุกบ้านได้ดีเนาะ ใช้ mana สองในการทำ damage ก้อน ห้าร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ def เป็นตัวสีดาวที่ทำ damage ได้ค่อนข้างดี แล้วที่สำคัญคือถึก และมี provoke ถึกเพราะว่ามัน def up level สองครับ แล้วเนี่ยมันทำ damage ตาม def def up level สองมันคือการเพิ่ม def โดยตรงนะ เนี่ย increase def เออ มันก็เลยเป็นตัวที่แรงและดี provoke def up สะท้อน damage ทุกอย่างแม่งครบเครื่องมาก แล้วทุกๆเจ็ดวิอ่ะมันจะใช้ skill หนึ่งเอง ซึ่งมันก็คือแรง แล้ว skill หนึ่งแม่งคือแรงแบบดิบๆอ่ะ แรงแบบดิบๆ ถ้าถ้าติดอมตะก็อย่าตีแล้วกันนะ ใช้ mana สองเอง เออ โหดโหดเถื่อนเลย เอ่อแมมมอสน้ำก็เป็นทางเลือกละกันเนาะ เนี่ยมันใช้ mana สองในการ provoke แต่ว่า provoke ตัวเดียวนะ ถ้าจะไม่ผิด provoke ตัวเดียวนะ อืม def to enemy target slam โอเค ก็คือโดนโดนตัวเดียวทำ damage ตาม def แล้วก็ provoke ใช้ mana แค่สองเป็นตัว provoke ที่ดี แต่ว่าใน guild war อาจจะไม่ได้สำคัญมากเนาะ เพราะว่าคงไม่เจอคนกันบ้านที่ใช้ตัวล้วง คงไม่มีใครเอาแอสสี่ดาวมากันบ้าน ว่าว่ากันง่ายๆ เพราะว่ามันคงแตกง่ายนะ เออ แต่ว่านะ แล้วแต่แล้วแต่จะทำมาก็ไม่ได้น่าเกลียดมาก แต่ก็อาจจะไม่คุ้มที่จะทำ ไปทำตัวห้าดาวดีกว่า ไปเล่นไปเล่นบ้านห้าดาวดีกว่า เออ ต่อไปอ้อถ้า RTA ยังไม่สูงมาก <coughs> ขอโทษครับ ถ้า RTA ยังไม่สูงมากอะ rank ยังไม่สูงมากใช้ตัวสี่ดาวได้อยู่อย่างเงี้ย ตัวนี้เป็นหนึ่งตัวที่ดีในการกันบ้านโถมนะ สมัยก่อนผมเจออยู่ ใช้ mana สองในการ provoke เพื่อกันโถมอะค่อนข้างดี เออ มาต่อเลยต่อเลย เอ่อตัวต่อไปที่ควรทำคือ นี่ครับ ผีน้อยไฟ เอ้ย ผีน้อยน้ำผีน้อยน้ำครับ ลูลู เมื่อกี้ลาล่า ลูลู โลโลเอาไม่ใช่ ลูลูนะฮะ ข้อดีของลูลูคือ heal เป็น heal สอง skill เลย มี def up มี heal แล้วก็ลบ debuff ได้นะ เออ คือตัวสี่ดาวที่ลบ debuff ได้ในเกมก็อาจจะมีไม่เยอะมากนะฮะ เนี่ยดู รู้สึกการูด้าไฟจะไม่ได้ด้วยนะ มันจะลบตัวเองป่ะถ้าจะไม่ผิด ไหนดูดิ มันลบเพื่อนด้วยเปล่าวะ มีเหม่อลอย เอ่อ อ่า ก็คือลบ ลบ debuff บางสองตัว ally สองตัวเนาะ ถามว่าดีไหมมันก็ อืม มันมัน คือมันแค่ลบอะแต่ใช้ mana สามก็อาจจะดีแต่ข้อเสียมันก็คือไม่มี heal กลายเป็นตัวโล่ที่ทำ damage ติดเหม่อลอย มันดูแปลกๆขัดๆ แต่ถ้าทำก็อาจจะได้มั้ง เออ แต่ผมไม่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 ค่อยเชียร์แล้วกันเนาะ ผมมาเชียร์เป็นตัวนี้ดีกว่า ผีน้อยน้ำเนาะ พระไฟเนี่ย พระน้ำเนี่ย เออสำหรับตัวสีดาวมันมีแค่นี้ ก็อาจจะทำเพิ่มก็ได้แล้วแต่ เอ๊ะอันนี้ผมยังไม่ดูเลยมันมีลบ มีลบด้วยเหรอ Recovery Penetrate Depth อ่าว้าว ทำให้เลือดเท่ากันว่ะ เตเตเต remove harmful effect on the seven ally target อ่าก็คือตัวเองกับตัว target เนาะ แล้วก็ heal ใช้มานาสี่ ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดี แต่มันเป็นตัวพระ ที่เป็นตัวสี่ดาวแล้วก็ stat น้อยอยู่แล้ว แล้วเป็นพระ แล้วทำ damage เออ damage ก็จะน้อยมาก พูดจริงๆนะ damage อาจจะหวังไม่ได้ เอามาใช้เอาหวัง heal ผมว่าก็ไปใช้พระไฟดีกว่า นะ ตัวนี้จำได้ว่าไม่ไม่โอเคเนี่ย heal ตาม attack อืมเนาะอ๋อ ใช้ mana สามอมตะแปดวิแต่แค่ ally target ก็คือตัวเดียวเนาะอมตะตัวเดียว อาจจะพอได้นะ แต่อย่างว่าถ้าอมตะก็อมตะพาไฟไปเลย เออ แล้วก็ผีน้ำเนี่ย ตัวสีดาวโหดๆจำได้ว่าตัวนี้ก็โหดนะ อืม แล้วก็ผีน้อยมืด อืม แต่ผีน้อยมืดก็อาจจะไม่ได้เห็นในการบ้านอยู่ดีเอาจริงๆ เออ มันลบ มันลบตัวเดียวแล้ว transfer ปะ Attack the enemy target and transfer all harmful effect remove the harmful effect from them อ๋อ อ๋อ เออ ก็อาจจะใช้ได้นะ เออ ผีน้อยมืดก็ใช้ได้นะแต่เรายังเราเราเรายังอยู่ที่ธาตุน้ำใจเย็นๆ อ่ะ ผีน้อยน้ำเนาะ ใช้ได้เลย แล้วก็ พระน้ำแนะนำเลยนะว่าต้องทำ ข้อดีคือใช้ลงกาลากอสได้ หลายๆคนอาจจะยังไม่ได้ใช้เนาะ ก็จะมีปัญหากับบ้านเลเวนเลเวนมืดที่ตีเราเลือดหายอะ่ะ เออ การที่เรามีตัวกลางโล่ได้ มันก็ช่วยได้เยอะ ซึ่งตัวกลางโล่จริงๆในเกมมันมีไม่เยอะ เออ พระน้ำ พระมืด เผื่อบางคนอาจจะไม่มีพระมืดเนี่ย มันก็ต้องใช้พระน้ำปะ แล้วก็มาเป็นเนี่ย แสงมืดก็คงไม่ได้ดูเนาะ แล้วก็ตัวที่นิยมกันก็จะเป็นจินน้ำ แล้วก็นกแก้วน้ำนะ เออเอาแต่เดี๋ยวนี้มีพาราก็อาจจะได้ แต่ว่า ผมว่า basic ที่ทุกคนมีแน่นอนก็พาน้ำสี่ดาวครับ ใช้ลงกาลากรได้แน่นอน แล้วก็ใช้กันบ้าน ใช้กันบ้านใน guild war ได้ด้วย เออ ได้ดีนะ อ่า อีกตัวหนึ่งที่เป็นทางเลือกนะครับสำหรับลงดันผนึกนะ ตัวนี้ลงดันผนึกได้ดี แต่ว่าเดี๋ยวนี้ดันผนึกไม่ค่อยมีปัญหากันก็อาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้นะ ไปใช้ concept แบบเผาไหม้จาก fairy ไฟอ่ะนั่นแหละง่ายสุดละ คืออันนี้เป็นทางเลือกเฉยๆ อาจจะข้ามได้เนาะคาวเกิลน้ำไปธาตุน้ำน่าจะครบแล้ว ไม่มีตกหล่น แอบดูสามดาวนิดนึงอ๋อ การูด้าน้ำนะทำก็ทำไว้เหมือนเดิมครับการูด้าน้ำใช้อยู่ อ่ะกวินลมครับแน่นอนครับตัวนี้ tank สุดตีน กาลากอสดีชิบหาย guild war โคตรดีถึกไม่รู้ถึกไปไหนแล้วเนี่ย recover ตัวเองได้นะ provoke เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ skill เร็วขึ้น remove dot คือแบบโคตรดีในกาลากอสหลายๆคนยังไม่ทราบเนาะเอาน้องไปหนึ่งตัวแล้วก็กด skill เข้าไป provoke อะ ทุกตัวมารุมน้องถ้าติดถ้าติด debuff อะไรที่เป็น dot ก็ลบ ไฟฟ้าช็อตที่ติดกันมีปัญหากันเนี่ยลบ ลบทิ้งได้เลย เออโคตรดี อ่า อ่ะนี่ อันนี้เอาไว้ตีบ้าน guild war เนาะ บ้านสี่ดาวสำหรับคนที่เล่นโถม ลบสามารถลบ buff ได้ครับ แล้วก็ ทำเกาะแตกได้เป็นแอสที่ดี สำหรับเล่นบ้านโถมเนาะ แล้วก็แมวลมก็เอาไปตีบ้านโถมครับไม่มีอะไรเลย damage ล้วน นะ เอามาแค่ damage แหละไม่ได้หวังอะไรอย่างอื่นเท่าไหร่ แล้วก็ อันนี้เอาไว้ลงผนึกนะครับฮาปู ฮาปูลม ผีน้อยลมไม่ได้ทำนะ ตัวนี้ฮาร์กลมผมทำไว้ลงกาลากอสแต่ไม่ต้องทำก็ได้ไม่มีไม่มีนัยสำคัญขนาดนั้น เออ มี ห้ามฮิวกับ เอ่อ อะไรวะลบช็อต ซึ่งลบช็อตช็อตในกาลากอสมันเจอเยอะไงผมเลยทำมา แต่มันก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นไม่ต้องทำก็ได้มาทำนี่เลยดีกว่าพระ พระสรุปคือพระทำทุกธาตุนะธาตุไฟธาตุน้ำธาตุลมทำหมด เออพระธาตุลมข้อดีคือชุบมอนได้เป็นสี่ดาวที่ชุบได้ในเกมนี้ไม่กี่ตัวเนาะ แล้วก็มากับ skill หนึ่งที่ heal ได้นะเออ โอเคสี่ดาวก็จะประมาณนี้อ่ะเยติลมอีกตัวหนึ่ง ตัวสามดาวที่คุณสมบัติอย่างกับสี่ดาวนะ ข้อดีคือห้ามฮิวอยู่กับ ฮิวตัวเองฮิวได้ แต่ว่าคนอื่นห้ามฮิวเออ เจ๋งดิ มา เดี๋ยวไปกันต่อเลยนะน่าจะไม่มีอะไรตกหล่นในสี่ดาวเกี่ยวกับ guild war หลักๆนะนะ แสงมืดสี่ดาวครับ แสงมืดสี่ดาวเป็นอะไรที่ ทำได้เกือบจะทุกตัวแต่ทำได้หลายตัวแล้วกันเดี๋ยวเรียกว่าเกือบเลยทำได้หลายตัวแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เก่งทุกตัวเนาะ กวินแสงก็พอได้ ไม่ได้ถึงกับแย่แต่ก็ไม่ได้ถึงกับดีมากเนี่ยมันคือ provoke สอง mana แต่ว่าเป็น enemy target คือตัวเดียวเนาะ ข้อดีต่อมาคืออันนี้นี่ decrease summoner skill cooldown decrease monster skill cooldown นี่พวกเนี้ย ลบ harmful effect หนึ่ง level แล้วก็ decrease skill cooldown หนึ่งวิต่อ level ลดอะไรเออมันก็ หลากหลายอ่ะอันนี้ตัวที่น่าทำนะ ตัวนี้ผมก็เคยทำ review ตัวเดียวไปแล้วนะ นักดาบแสง เป็นตัวที่ provoke ได้ดีดีมากๆตัวเองถึกมากด้วย อันนี้ใช้ mana แค่สองเองนะในการทำ damage แล้วก็ทำให้ def up ตัวเองจะแบบ level def up เยอะมาก เออ แม่มดแสงก็มีคนเล่นค่อนข้างจะเยอะอยู่นะ ข้อดีคือนี่ห้ามฮิว นะ เอาไว้ตีบ้านได้ เออ แล้วก็อันนี้ก็ฆ่าได้ก็คือไม่ให้ชุบนะ แล้วก็ เอ่อ damage ทะลุการต่อต้านความตายต่างๆ ก็เป็น buff ของคลีฟเนาะ endure ต่อต้านไม่ให้ตาย อืม มีตัวเด่นน่าทำอีกนะ อ่า อันนี้ข้อดีใช้ตีบ้าน guild war ครับ ลบ buff ทั้งหมด เนี่ย ลบ buff ทั้งหมด คือพอมีลบ buff แล้วอ่ะ ตัวสี่ดาวจะเป็น ถ้าจะใช้บุกบ้านคนอื่นอ่ะ ควรจะต้องมีลบ buff ตัวที่มีลบ buff จะเป็นตัวที่แบบค่อนข้างดีมากๆเลย นะ อ่า อ่ะ กิ้งก่าแสงก็ ก็ ก็ ก็ได้นะ จะไม่ผิดใช่ป่ะ เออ เนี่ย มีปีกแดง ถ้ามีก็ทำได้เลยนะ แล้วก็อเมซอนแสงแนะนำว่าทำไว้เนาะ ถึงจะไม่ได้เด่นมากใน guild war แต่ว่า พวกด่านที่ต้องบังคับ ด่าน พี วี อี ที่บังคับใช้สี่ดาว เราต้องตีบอส ต้องการทำ damage แรงๆอะ อเมซอนแสงเป็นหนึ่งในตัวที่ทำ damage บอสสี่ดาว ได้แรง เกือบจะที่สุดแล้วล่ะ เออ ม้าป่าแสงครับ อันนี้ทำครับ อันนี้ทำเนาะ เพราะว่าใช้ mana สี่ในการลบ buff หนึ่งอันนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้ ใช้ mana แค่สามครับ ตีสามทีลบ buff เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามฮิตก็คือมีโอกาสลดได้สาม buff เนาะ ก็อยู่ที่ดวงละ เออ ต่อไป อินโฟโนแสงก็อันนี้ทำนะ ผม ผม ผมรู้สึกตัวนี้โหด โหดมาก มันมีเนี่ย ตีติดคีแล้วติด stun ใช้ mana แค่สองเอง ผมใช้สแปมใส่ออเบียรัวๆ ก็คือแป๊บเดียวตาย เออ มันใช้ mana แค่สองไง แล้ว damage มันแบบแปดร้อยหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์อ่ะ เออ อันนี้ skill นี้ใช้ mana สามนะ damage พันเปอร์เซ็นต์นะเว้ย crit rate up ลบ buff ได้ เออ แล้วถ้าเกิด target stun อยู่อะ ลบ ลบ buff ทุกอย่างทิ้ง คือถ้าคุณมาถึงคุณบังคับใช้ skill หนึ่งแล้วบังคับใช้ skill สองคือ buff หมด คือ buff ค่อนข้างจะหมดหัว นะ เออ แต่ต้องไม่ติดปีกฟ้านะสำคัญตรงนั้น เพราะถ้าติดปีกฟ้ามอนจะไม่ stun ไง ถ้าไม่ stun ก็ไม่สามารถที่จะทำการลบ buff ทั้งหมดได้ อ่ะ เข้าเกิลแสง ตัวนี้ รู้สึกข้อดีจะเป็นการลบ buff ปะอืมเนี่ย ลบ buff กับห้ามฮิว ก็หลังจากที่ ใช้ในการทำ bug ดันผนึกกันในสมัยนู้นนะนะ ก็มาใช้กันอีกทีก็คือตอนตีบ้าน guild war พอเอาไว้ใช้ตีบ้าน เออสำหรับคนที่แบบเป็นสายตีบ้านเนาะก็ต้องใช้นี่แหละ แล้วก็จะมาเป็น เอ๊ะ ฮาปูแสงได้ใช้ไหมวะ เหมือนจะไม่ได้ใช้ หรือว่าใช้วะ อ๋อ ถ้าใช้ใช้ลบ buff ป่ะ ถ้าคุ้นๆ เอ่อ นี่ไง นี่ไง ใช้ลบ buff ตีติดคีลบ buff หนึ่งอัน ตีเป็น area หกครั้ง เออ ก็คือลบลบ buff กันเบิ่มๆเลย เออ ก็ว่าคุณคุณอผีน้อยแสงไม่ต้องพูดถึงเลยนะ ทำแน่นอนนะ ถ้าถามว่าตัวสี่ดาวที่โหดอย่างกับห้าดาวเลยนะฮะ ก็คือผีน้อยแสงนะ อันนี้คือโหดเหมือนห้าดาวของจริงครับ เพราะเป็นตัวที่มีปีกฟ้าสี่ดาวปีกฟ้า แต่ต้องฮิวนะ เออ ก็ผมยกให้ว่าแม่งเก่งสุดแล้วในสี่ดาวอะ ถึงขั้นว่าแบบใน RTA ผมเคยต้องแบนผีน้อยแสงตัวเนี้ย ทั้งที่แบบตัวอื่นเป็นตัวห้าดาวหมดเลยนะ แต่ผมต้องแบนไอ้ผีน้อยเนี่ย เพราะว่ามันแม่ง มันคือเป็นตัวที่ต้องแบน แต่ว่าสมัยนั้นก็คือนานแล้วนะ ตั้งแต่ก่อนธนูเวทน้ำเข้า พอใช้ธนูเวทน้ำผมก็ไม่ไม่แบนน้องละ เอ่อผีน้อยแสงเป็นเบอร์หนึ่งเลยที่ควรทำเนาะ แล้วเบอร์สองที่ควรทำคือพระไฟ พระไฟตัวนี้ ตัวนี้นะเป็นตัวเบอร์สองที่ควรทำเลย แต่ผีน้อยแสงนี่ is number one ทำด่วนนะ ทำด่วนนะ เออ อ่าอันนี้ไม่มีอะไรเนาะฮาร์ฮาร์กแสงจำได้ว่าไม่ได้มีอะไรสำคัญ ถ้าทำก็เอามาเล่นขำๆได้เนาะเพราะตัวสี่ดาวไม่ได้ทรัพยากรเยอะ อ่าพระแสงก็แนะนำว่าทำนะ เออเนี่ยเป็นตัวที่ชุบได้เนาะเหมือนพระลมที่ชุบได้ ชุบมาแล้วมีอมตะให้นี่คือข้อดีเพิ่มขึ้นมา พระแสงก็ทำครับสำหรับคนที่มีนะทำมากันบ้านได้เลยลิสแสงทำครับ เป็นตัว damage ธาตุแสงที่ เอ้ยตัว damage สี่ดาวที่ดี damage เอ โอ อี ที่ดี ถ้าอาเมซอนแสงจะเป็น damage บอสที่ดีในสี่ดาว แต่ damage หมู่ที่ดีในสี่ดาวคือลิสแสงครับ มาที่น้องจักรยานฮะไรเดอร์ ตัวเนี้ยก็ทำครับเป็นตัว provoke ที่ดีครับ provoke ได้ป่วนมาก ตายแล้วเกิดใหม่ แล้วก็ขึ้นมา provoke ใหม่เนี่ยโคตรโคตรโคตรป่วนเลย เออโอเค แสงก็จะประมาณนี้เนาะ แสงสามดาวเหรอต้องดูไหมอ๋อ ก็มีการมีการูด้าแสงตัวหนึ่งโอเคธาตุมืดมาที่สามดาวก่อนเลยอะเกาะลอยตัวเนี้ยทำได้นะ เล่นได้อยู่สำหรับคนที่อยากจะใช้เล่นในการตีกิวบ้านตีบ้านวอพวกบ้านวอสี่ดาวสามดาวอ่ะเนี่ยใช้ตัวนี้ได้อยู่ในการเอ่อลบ debuff นะใช่วะอ๋อในการติดปีกแดงมึนไปหมดละติดปีกแดงนะ เออ แต่ถามว่ามันดีตีบ้านดีไหมก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถึงขั้น meta แต่ก็ใช้ได้ โอเคปะอ่ะกวินกวินมืดทำได้ไหมทำได้ครับกวินมืดทำได้ ก็เอามาใช้กันบ้านได้อยู่ แต่ถ้ามีกวินลมก็ใช้กวินลมก็ก็ก็น่าจะดีกว่า เออ อืม ใช่แหละอ่านักดาบมืดเหมือนจะไม่ได้ทำเหมือนจะไม่ต้องทำนะ ขอดูก่อนนะ เช็คความชัวร์อีกทีหนึ่งผมว่านักดาบนักดาบมืดไม่ได้โหดขนาดนั้นนะ ซึ่งซอ target อ่าก็คือใช้ mana สอง provoke เนาะ ก็เป็นตัวกันโถมบ้านไป แต่ว่ามันก็ไม่ได้ suppress skill cooldown โอ้ ฮะ Effect of all enemy and ally in the arena อืม เออว่ะน่าน่าน่าสนใจ ผมยังไม่เคยลองนะ แต่ผมคิดว่าใช้ได้นะ ใช้จังหวะตีบ้านที่ใช้การูด้าแสง เราไม่ให้เขาทำ skill เร็วขึ้นอ่ะ เออเอ๊ะทำไมมันไม่มีวะ ไม่มีอ่ะ อันนี้ you move key rate up Initial suppress the skill cooldown up and down effect to all enemy and ally in the arena and side battle Optionally keys เออคือมันลดลดระยะเวลา cooldown ของ skill ประมาณนั้น เออ ซึ่งการูด้าแสงมันเร่ง cooldown skill รัวๆอะไรเงี้ย ถ้ามีตัวนี้อยู่ก็คือจะเร่งไม่ได้ แล้วโดนลดโดนลด ulti เรื่อยๆ ทำให้บ้านที่แน่นๆอ่ะ มันจะไม่แน่นเลยนะ เออ เฮ้ย ทำว่ะ ทำ ทำมาเพื่อเล่นทีมโถม เลือกน้องหนึ่งตัวแล้วก็ damage อีกสองตัว แล้วก็โถมเจาะเข้าไปน่า น่าจะได้นะ เออ น่าจะได้ อันนี้ไว้ลงผนึกได้ ถ้าจะไม่ผิดตัวพิษเปล่าวะออกไม่ได้เนาะ พิษเลเวลสองใช้ mana สาม ผมว่าใช้ตัวอื่นดีกว่า มี root ก็ไม่ได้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 มีนัยยะสำคัญอะไรนะจ๊ะ เออไอ้นี่ชวนโอ้โหเปลี่ยนคนละนึกว่าคนเดิมชวน น่าจะกดบล็อกไปได้เลยนะ มีห้ามชุบไอ้ห้ามฮิวเนาะถ้าเขียนอะไรก็คือฮิวตัวเอง crit rate up ไม่น่า ไม่น่ามีอะไรเด่นนะ อืม ข้ามได้ข้ามไม่ต้องทำเนาะ อ่ะ อันนี้ก็ทำได้เลยนะ เป็น damage เล่นได้ทั้ง พี วี อี พี วี พี หมายถึงว่าเล่นได้ทั้ง พี วี อี และ Guild War ใช้คำนี้แล้วกันนะ ใช้ตีบ้าน Guild War ก็ไม่ได้น่าเกลียด อัด อัด stat ให้น้องเยอะหน่อยก็พอ นะ ช้างมืดจำได้ว่าดี อ่ะ ใช้ mana สาม provoke เนาะทำ damage ตาม def แล้วก็ heal ตัวเองได้ def เพิ่ม def ตัวเองได้เนาะ แล้วก็ reduce damage taken หกสิบเปอร์เซ็นต์ if damage อ่ะ ก็คือเป็นตัวที่เป็นตัวชนที่ถึกเลยแหละ เอามาชนได้ แต่ผมไม่มี เออ แต่ผมไม่มีข้อเสียอยู่ตรงนั้นแหละ อืม กิ้งก่าไม่มีอะไร อันนี้ผมเช็คให้ดูชัวร์ๆหน่อยนะ อเมซอนมืด ก็ทำได้ครับ จะข้อดีคือนี่ ทำให้ฮิวไม่ขึ้นนะ อืม ข้อดีคือทำให้ฮิวไม่ขึ้นทั้งสอง skill หมาป่าหมาป่าไม่น่าจะต้องทำปะติดเลือดไหลเลือดไหลอะไม่ใช่ critical hit ที่ชอบเซนเลยนะตุ๊ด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 โอ้ยทำไมเขาชวนรัวจังอะ เป็นแค่ damage ด้านๆอ่ะไม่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 ต้องทำก็ได้ มาทำนี่เลยดีกว่าคาวเกิลมุดนี่ตัวดีเลย อัดอัด damage ให้น้องหนักๆอัด damage ให้น้องหนักๆน้องตี เนี่ยมันทะลุโล่ได้ น้องยิงธรรมดาทะลุโล่ด้วย แล้ว skill สองน้องทำให้เพิ่ม attack speed ตัวเอง เออ ข้อดีเลย โคตรดี โคตรดี นะ เอ่อผีน้อยมืดทำได้ พระมืดทำได้ อืม พระมืดนี่ทำได้เลย ลิชมืดแล้วแต่คนนะ แล้วแต่คนว่าจะทำไม่ทำ ทำได้เหมือนกัน ไม่ได้ไม่ได้แย่มาก อ่า พี่คิง พี่คิง พี่คิงก็ทำไปเถอะ เออ ตัว collab เท่ๆ อย่างนี้ไม่ทำได้ยังไงนะฮะ เอาไปตีบอส Guild War ได้ดีเนาะ แต่ว่าใน RTA อะไรจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ โอเคก็หมดแล้วนะ สี่ดาวทั้งหมดทุกธาตุที่เท่าที่ผมทราบ เท่าที่ผมใช้ในความรู้ที่ผมมีนะวันนี้ตอนนี้ว่าตัวไหนน่าทำไม่น่าทำยังไงบ้าง ใครมีคำถามตรงไหนก็เอ่อคอมเมนต์สอบถามกันมาได้เลย หรือว่าจะเข้ามาในห้อง openchat มาคุยกันได้เลยนะครับ ในเรื่องของ stat ต่างๆ ในแต่ละตัวที่ผมได้พูดไปอ่าหรือว่าตัวอื่นๆก็ได้เนาะมาถามได้หมดเลย มาให้คำแนะนำกัน ใครมี step เล่นยังไงตีบ้านยังไงอะไรเงี้ยมาคุยกันได้เลยนะ โอเค ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย